อ่ะก็สวัสดีสมาชิกเพื่อนช่างด้วยนะ อ่ะวันนี้มีคลิปอะไรมานำเสนอ อ่ะสืบเนื่องจากเอ่อก็อาจจะมีลูกค้าหลายๆท่านเนาะที่ติดตั้งไปแล้วเจอโปรแกรมหายบ้าง windows มีปัญหาบ้าง <laughs> ติดไวลงไวรัสบ้างอ่ะเดี๋ยวมาแนะนำโปรแกรมตัวนี้ Deep Freeze อ่ะ Deep Freeze ตัวนี้มันทำหน้าที่อะไรนะ มันก็จะทำหน้าที่อ่าป้องกัน windows นะ ให้คืนสภาพเหมือนใหม่อยู่เสมอนะก็คือป้องกัน windows เสียหายนั่นแหละ ป้องกันการติดไวรัสหรือว่าเราดาวน์โหลดอะไรมาอะไร ไปท่องเว็บติดไวรัสมา พอเรา reboot ขึ้นมาพวกนี้มันก็จะคืนค่าให้เราเหมือนเดิมนะ ติดตั้งซอฟต์แวร์ไปแล้ว โปรแกรมอยู่ดีๆวันเดือนคืนปีโปรแกรมหายก็เอาตัวนี้ไปติดตั้งนะ แม้กระทั่งเราไปลบไฟล์ข้อมูลที่มันอยู่ในไดไดซีนะเพื่อนๆไดดีเราอาจจะต้องไปตั้งค่ามันนะ ตัวนี้มันจะเก็บรักษาข้อมูลที่มันอยู่ในได ได Data ไดซี นะพวกสเต็มสแตมพวกขยะอะไรต่างๆมันก็จะคืนค่าใหม่ให้เราเหมือนเดิมนะเพื่อนๆในกรณีที่เราตั้งค่าเปิดใช้โปรแกรมอยู่เนาะเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาตัวโปรแกรมแล้วก็วิธีการใช้งานวิธีการติดตั้งดูเนาะเพื่อนๆเนาะอ่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะติดตั้งให้ดูนะ เพื่อนๆหาดาวน์โหลดได้นะเพื่อนๆได้ดาวน์โหลดได้ใน Google นี่แหละก็ search หา อ่า search หาไปเลยอันนี้ผมดาวน์โหลดมาแล้วล่ะถ้าเพื่อนๆก็ ลองเอามาเล่นเอามาใช้ดูงานดูก็ อาจจะช่วยแก้ไขปัญหา งาน รักษางานเราได้ในระดับหนึ่งนะเป็นโปรแกรม ชื่อโปรแกรมมัน Deep Deep Fit Deep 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 ที่แปลว่าลึกนะ Fit ก็ Fit นี่แหละแช่แข็งนี่แหละ Fit Deep Fit อ่าก็ลอง search เข้าไปหาดู ดาวน์โหลดก็ เนี่ย ดาวน์โหลดในไทยแวร์ก็ได้นะเพื่อนๆเนี่ยแต่ตัวนี้ผมดาวน์โหลดมาแล้ว นะเดี๋ยวจะมาติดตั้งแล้วลองใช้งานดูนะเพื่อนๆนะ นะอ่ะเพื่อนๆก็ลองเข้าไปดาวน์โหลดใน Google นั่นแหละ Deep Fit ก็พิมพ์เข้าไป หาดาวน์โหลดก็อันนี้ผมดาวน์โหลดมาแล้วเดี๋ยวผมจะติดตั้งแล้วก็ลองใช้งานให้ดูเนาะ เบื้องต้น อ่านี่ผมดาวน์โหลดมาแล้วนี่แตกไฟล์ อ่าตัวนี้มันมี key ติดมาด้วยนะก็ดีหน่อย ก็ double click next ติดตั้งเหมือนโปรแกรมทั่วไปอ่ะเพื่อนๆนะตัวนี้ก็ยอมรับข้อตกลงเข้าไป นะ ตัวนี้เพื่อนๆถ้ามี keygen ก็หา keygen มาใส่ถ้าไม่มีก็ติ๊กตรงนี้นะมันถึงจะเน็กได้นะเพื่อนๆนะแต่ตัวนี้ ผมดาวน์โหลดมามันมี keygen อยู่แล้ว อ่าหรือเพื่อนๆ คนไหน อยากจะได้ Keygen ก็ลองทักมานะ เดี๋ยวผมส่งให้โปรแกรม อ่า copy copy ตัวนี้แล้วก็เอาไปวางนะเพื่อนๆนะ วางแล้วก็ next ไปเลย อ่า ตัวนี้เราจะบล็อกไดซีนะ เก็บรักษาไดซีก็ next เข้าไป จริงๆ โปรแกรมตัวนี้มีขายนะเพื่อนๆ ก็น่าจะผมดูลองดูแล้วน่าจะพันกว่าบาท ถ้าเพื่อนๆมีงบประมาณหรือ มีกำลังซื้อก็เข้าไปซื้อก็ได้นะเพื่อนๆ สั่งซื้อก็ได้ นะกด install เข้าไป อ่ารอเขา reboot แป๊บหนึ่งนะเครื่องก็จะ reboot ขึ้นมา เราสามารถเปิดแล้วก็ปิด การใช้งานของเขาได้นะสมมติว่าเรา ปิดการใช้งานเราก็จะติดตั้งโปรแกรมอะไรอื่นๆได้ปกติ นะถือว่าเราเปิดใช้งานถือว่าเราลง เปิดใช้งานอยู่ เราจะไปติดตั้งโปรแกรมซอฟต์แวร์อื่นๆ หรือคนอื่นมาติดตั้ง พอเรา reboot ขึ้นมามันก็จะลบตัวนั้นออกไปเลยนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวผมลองใช้งานให้ดูเนาะ เดี๋ยวรอ อ่ะพอ reboot ขึ้นมา อ่าตัวนี้ก็เหมือนกับ เขาจะให้เราใส่ password หรือเปล่าเมื่อกี้นี้ อ่าเราจะต้องใส่ password ด้วยนะ ใส่ password เข้าเครื่องด้วยนะเพื่อนๆเดี๋ยว อ่าไอคอนมันจะอยู่ตรงนี้เพื่อนๆนี่ ที่เป็นรูปหมีขาวนี่ ตรงนี้เรา เราคลิกธรรมดามันอาจจะไม่ขึ้นนะเห็นไหม เราคลิก คลิกธรรมดามันไม่มีมันไม่โชว์ตัวนี้ขึ้น เราจะต้อง เอ่อทำแบบนี้เพื่อนๆ เดี๋ยว ถ้าเพื่อนๆจะให้มาจะให้มันโชว์ไอคอนขึ้นมาเพื่อนๆต้องทำประมาณสักสองวิธี นะ วิธีแรกก็คือ ให้กด shift นะ วิธีแรกก็คือให้กด shift นี่กดอย่างนี้เพื่อนๆ กดแล้วก็แล้วก็ double click มันสองครั้งอ่า double click ที่รูปตัวหมีขาวนี่แหละสองครั้ง นี่มันก็จะขึ้นมาเหมือนกัน เห็นไหม อ่าวิธีที่สอง อ่าวิธีที่สองนะ วิธีที่สองให้กด ให้กด สี่ปุ่มพร้อมกัน นะเพื่อนๆ ปุ่มไหนบ้าง อ่า Alternate Control เดี๋ยวนะ Alternate Control Shift นี่ Shift แล้วก็ เอฟ หก เอฟ หก เดี๋ยวผมกดให้ดูนะ นี่ Ultimate Control Shift แล้วก็ เอฟ หก ดูนะมันขึ้นนะ นี่มันก็ขึ้นเหมือนกันนะ อ่า วิธีเนี่ยวิธีไหนง่ายเพื่อนๆก็ อ่าลองเอาไปใช้ดู Ultimate Control Shift แล้วก็ เอฟ หก หรือ หรือคลิกเฉยๆแล้วก็ double click ตรงไอคอนนี้สองครั้งมันก็จะขึ้นมาหน้านี้นะเพื่อนๆนะ อ่าตัวนี้ เรา double click มันขึ้นมากดโอเคเข้าไป ตัวนี้เรายังไม่ได้ set password นะถ้าเราจะใส่ password เราก็ ให้ใส่ตรงนี้เพื่อนๆนะ enter password ตัวนี้เราจะใส่อ่ะสมมติว่าผมใส่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอ่ะผมใส่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเนาะ กดโอเคเข้าไปเพื่อนๆแล้วก็กดโอเค นี่ อีทีนี้ ตัวนี้เราจะต้อง ทำเหมือนเดิม อ่ะกด shift แล้วก็ double click แล้วก็ใส่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอเค อ่าการใช้งานเบื้องต้น นะเพื่อนๆการใช้งานเบื้องต้นอ่ะสมมุติ สมมติผมจะติดตั้ง ตัวนี้ถ้าเป็น ติ๊กปุ่มบนก็คือการเปิดใช้งานนะเพื่อนๆนะ อ่าถ้าเราติ๊กลงมาข้างล่างเนี่ยก็คือ เราเอ่อ ไว้แก้ไขข้อมูลหรือ ติดตั้งซอฟต์แวร์ให้เรียบร้อยก่อนหรือว่าเราจะลงอะไรเพิ่มก็แล้วแต่ นะให้เราติ๊กมาติ๊กข้างล่าง อ่าพอติ๊กข้างล่างแล้วก็ Apply แล้วก็กดโอเคแล้วก็ reboot มันครั้งหนึ่ง reboot ครั้งหนึ่งแล้วก็พอ reboot แล้วเราก็ติดตั้งซอฟต์แวร์อะไรให้เรียบร้อยก่อน พอติดตั้งซอฟต์แวร์ให้เรียบร้อยก่อนเราก็มาติ๊กตัวบนพอติ๊กตัวบนก็ทำเหมือนกัน Apply กดโอเค แล้วก็ reboot ก็เปิดใช้งานเปิดให้มันบล็อกใช้งาน ไม่ให้ใครมาติดตั้งอะไรเพิ่มนะอ่าเดี๋ยวผมจะลองติดตั้งเพิ่มดูนะอ่าสมมุติว่าตัวนี้มันเปิดใช้งานอยู่เนาะ กดโอเค อ่าตัวนี้มันเปิดใช้งานอยู่อ่าสมมตินะ สมมติผมไปติดตั้งโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งแล้วกันอ่าเดี๋ยวผมลองติดตั้งโปรแกรมหนึ่ง อ่า หรืออาจจะไม่ใช่โปรแกรมนี้ก็ได้นะเป็นโปรแกรมอื่นๆก็ได้นะเพื่อนๆนะผมลองติดตั้งให้ดูอ่าสมมติว่าผมติดจะติดตั้ง Toyota Techstream อ่า อ่าผมกดไปเลย กดไปเลยอ่ะติดตั้ง อ่ะกด next ไปเลย กด next install ไป มันก็จะรักษาพวกข้อมูลอะไรต่างๆนี่แหละ ถ้าเรา เอ่อ ลง ซอฟต์แวร์แล้วเราไม่อยากให้ใครมาลบไม่ให้ใครมายุ่งอะไรกับซอฟต์แวร์เราเราก็เอาโปรแกรมตัวนี้มาติดตั้ง จะเปิดจะปิดมันก็ ก็ต้องดูด้วยว่า ถ้าเราจะติดตั้งเสริม ดูแล้วมันไม่มีแอนตี้ไวรัสหรืออะไรเราก็ ปิดตัว Deep Freeze ก่อน เพื่อจะติดตั้งซอฟต์แวร์ก่อน พอติดตั้งสมบูรณ์แล้วเราค่อยไปเปิดให้มันทำงาน นะครับ อ่านี่คือข้อดีของตัวโปรแกรมตัว Deep Freeze อ่ะติดตั้งใกล้เสร็จแล้ว อ่า finish แล้วนะอ่า finish อ่าพอติดตั้งเสร็จเราก็จะได้โปรแกรม TechStream ขึ้นมาใช่ไหมครับ อ่ะทีนี้นี้เดี๋ยวผมจะลอง อ่า re reboot ดูนะ ก็คือ restart คอมนั่นแหละ อ่าลองดูนะเพื่อนๆนะ อ่าสมมติ เรา restart นะ อ่าเดี๋ยว restart แป๊บหนึ่ง ตัวนี้ผมติดตั้งอยู่ใน VMware นะเพื่อนๆ ก็จำลองตัวจำลอง Windows นั่นแหละ ทำให้เพื่อนๆดูเฉยๆ อ่าพอ reboot ขึ้นมาตัว ซอฟต์แวร์ที่เราติดตั้งอ่ะมันจะต้องหายไป รอสักครู่ อ่าเพื่อนๆเห็นอะไรไหม เห็นอะไรไหมครับ ตัวที่เราติดตั้งเมื่อกี้เนี่ย <laughs> มันหายไปแล้ว อ่าเพราะว่าเราเปิดเอ่อให้โปรแกรมตัว Deep Freeze เนี่ยมันทำงานอยู่ เนี่ยเราจะสังเกตว่า เอ่อมันก็ยังคงรักษาตัวซอฟต์แวร์พวกนี้เหมือนเดิม แล้วก็ไม่ให้สิ่งแปลกปลอมเข้ามาติดตั้งใน Windows ก็คือ เอ่อตัว Windows หรือว่าตัวโปรแกรมมันยังคงอยู่เหมือนเดิมอ่าสมมติว่าผมจะถอนอ่าเดี๋ยวผมจะถอนโปรแกรมสักโปรแกรมหนึ่งอ่า ผมจะลองถอน ถอนโปรแกรมตัวไหนดี อ่าผมจะลองถอนให้ดูนะ อ่าไม่ไม่ใช่ว่าเราติดตั้งอย่างเดียวนะ เราถอนโปรแกรมด้วยอ่าสมมติว่าผมถอน เอช ดี เอส ของ Honda แล้วกัน uninstall อ่า เดี๋ยวจะถอนการติดตั้งนะเพื่อนๆนะ อ่าถอนออกหมดเลยอ่าถอน รอสักครู่ อ่า แม้ว่าเราจะติดตั้งหรือว่าเราถอนออกไปแล้วนะ ถ้าเราตราบใดที่เรายังเปิดใช้งานตัว Deep Freeze อยู่ ตัวโปรแกรมตัวนี้มันก็ยังคงรักษา ซอฟต์แวร์ให้เราอยู่ รวมถึงตัว Windows ด้วย พวกแอนตุงแอนตี้ไวรัสอะไรที่มันมาแฝงตัวอยู่กับ อันนั้นมันก็ลบทิ้งหมดแหละเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะถอนให้ดู ก็เผื่อเพื่อนๆจะเอาไปใช้เนาะสำหรับถ้าใครมีโปรแกรมที่ลงโปรแกรมสำคัญไว้ ก็เอาวิธีการนี้ไปใช้ได้นะเพื่อนๆ จริงๆมันก็ออกมานานแล้วล่ะ แต่ก่อนผมก็ใช้งาน บ่อยอยู่ อ่า สิ้นสุด ฟึบ ตัวนี้ถอนออกไปแล้วนะเพื่อนๆ ตัวนี้ถอนออกไปแล้วนะ เปิดขึ้นมามันก็เปิดไม่ได้หรอก เพราะว่า ตัวนี้ไม่แน่ใจว่ามันไม่ลบออกไป อ่า นี่ ถือว่าถอนออกไปแล้วนะ ดูเปิดถ้าอย่างนี้ก็คือโปรแกรมมันถอนออกไปแล้ว หรือเข้ามาดูในนี้ก็ได้เพื่อนๆ อ่า ไม่มีแล้ว นะ อ่า เอช ดี เอส เอช ดี เอส Honda ไม่มีแล้วนะ เพื่อนๆ อ่า เดี๋ยวผมจะลอง reboot ดู restart อ่า restart ดูสิ แม้เพื่อนๆจะถอนไปเดี๋ยวมันก็ reboot กลับมาคืนค่าให้เหมือนเดิม <laughs> อ่า reboot ขึ้นมาแล้ว อ่า reboot เมื่อกี้เราเปิดมันมองไม่เห็นโฟลเดอร์เพราะว่าเราถอนไปแล้วใช่ไหมอ่ะ มาดูที่ Control Panel ก่อนก็ได้ มันยังอยู่เหมือนเดิมไหม อ่า Control Panel แล้วก็ตัวโปรแกรม นี่ไงเพื่อนๆ <laughs> เนี่ย เอช ดี เอส ยังอยู่เลยเนี่ยเห็นไหม อ่ะ ลองเปิดดูก็ได้ อ่า นี่เห็นไหม มันก็ยังคงรักษาโปรแกรมไว้ให้เราอยู่แม้กระทั่งเราเราถอนไปแล้วเห็นไหมครับเพื่อนๆ อ่า นี่ นี่คือข้อดีของตัวโปรแกรม อ่าสมมติว่าถ้าเราอยากจะติดตั้ง Toyota ล่ะ ถ้าเราอยากจะติดตั้ง Toyota reboot ไม่ให้มันลบไปเหมือนเดิมล่ะ เราต้องทำเหมือนเดิมเพื่อนๆตรงนี้ นะ มาตรงไอคอนรูปหมีขาวเหมือนเดิมเลยกด shift นะเพื่อนๆ กด shift แล้วก็ double click ตรงหมีขาวนี่แหละ แล้วก็ใส่ password ที่เราตั้งไว้เมื่อกี้เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่ะผมใส่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไป นี่ สมมติถ้าเราจะติดตั้ง Toyota หรือติดตั้งโปรแกรมอื่นๆเพิ่มนะเพื่อนๆนะ ให้มาติ๊กตรงนี้ ให้มาติ๊กตรงนี้ก่อนข้างล่างตัวที่สามเนี่ยก็ Apply กดโอเคนะเพื่อนๆนะ กด Yes นะ อ่า Reboot เดี๋ยวเครื่องมันจะ reboot ของมันเอง มันอาจจะทำงาน reboot บ่อยหน่อยนะเพื่อนๆ พอ reboot เราเราถึงจะไปติดตั้งซอฟต์แวร์ Techstream มันอาจจะหลายขั้นตอนสับสนหน่อย แต่ว่าถ้าเพื่อนๆใช้ไปบ่อยๆ ก็อาจจะจำได้เองนั่นแหละ ก็เอามารีวิวใช้งานให้เพื่อนๆดู เผื่อเพื่อนๆสนใจ จะเอาโปรแกรมตัวนี้ไปใช้ก็ ลองเข้าไปดาวน์โหลดใน Google อ่า นี่ อ่ะ พอ reboot restart ขึ้นมาเราเราไม่แน่ใจเราก็มาที่ตัวนี้ใหม่ นี่เห็นไหมเพื่อนเพื่อนมันจะไอคอนมันจะเป็นตัวกากบาทสีแดงๆนี่เห็นไหมนี่ไอคอนหมีหมีขาวตัวนี้มันจะเป็นกากบาทสีแดงก็คือยังปิดใช้การใช้งานอยู่ ถ้าเราจะเปิดเราก็คลิกแล้วก็ double click มันขึ้นมาอ่าแล้วก็ใส่ password อ่าเห็นไหมครับ มันยังอยู่ข้างล่าง เอาพูดง่ายๆก็คือถ้าเปิดเปิดใช้งานก็เปิดติ๊กตรงนี้อ่าถ้าเราจะลงโปรแกรมหรืออะไรเราก็มาปิดตัวไอตัว Deep Freeze นี้ก่อนเนาะเอาเข้าใจง่ายๆเนาะเพื่อนๆพอเข้าใจอยู่เนาะอ่าทีนี้เราก็มาค่อยมาติดตั้งอ่าซอฟต์แวร์ Toyota อ่ะเดี๋ยวผมลองติดให้ดูอ่าเดี๋ยวผมติดตั้งให้ดูเนาะปึ๊บตัวนี้ก็ next ไปเลยอ่า next install สักครู่อ่าเรียบร้อยอ่าเรียบร้อยแล้วก็ finish เพื่อนๆอ่ะเราก็จะได้ตัว Toyota Techstream เนาะอ่ะเดี๋ยวผมจะลอง reboot ดูนะเพื่อนๆว่าว่า Toyota Techstream มันยังอยู่เปล่า เพราะว่าตอนนี้เรายังปิดการทำงานของเจ้าตัว Deep Freeze อยู่นะอ่ามันยังคงค่าตัวนี้อยู่ไหมอ่า reboot อ่า ตัวซอฟต์แวร์ก็ยังอยู่เห็นไหมเพื่อนๆอ่าเราก็จะได้ไอคอน ตัวซอฟต์แวร์ Techstream มาแล้วเรียบร้อยแล้วอ่ะสมมุติว่าเราเพียงพอแล้วเราไม่อยากจะติดตั้งอะไรเสริม หรือว่าให้ใครมาลบอะไรแล้วเราก็มาทำเหมือนเดิมนะเพื่อนๆ ก็คือไปเปิดใช้งานเจ้า Deep Freeze ตัวนี้แหละว่าเราเห็นไหม reboot ขึ้นมาตัว Techstream ไม่หายแล้ว เพราะว่าเราปิดการทำงานของเจ้า Deep Freeze อยู่อ่าถ้าเราจะเปิดเราก็ทำเหมือนกัน เราก็กด Shift แล้ว double click ตัวหมีขาวตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็ใส่ password กดโอเคเข้าไป ตัวนี้เราต้องต้องมาเปิด เปิดการทำงานของมันก็คือบล็อกไว้เลยแช่แข็งไว้เลยไม่ให้ใครมายุ่ง Apply กดโอเค กด Yes อ่าแล้วมันก็จะ reboot ให้เราอัตโนมัติ แค่นี้ก็อ่าเสร็จเรียบร้อยนะเพื่อนๆน่าจะทำตามได้เนาะก็ไม่ได้ยากอะไรเพื่อนๆก็แค่เปิดแค่ปิดการใช้งานอ่าถ้าเราจะติดตั้งซอฟต์แวร์อะไรก่อนเราก็ปิดการทำงานของมันก่อน ลงติดตั้งให้เรียบร้อยอ่าพอเรียบร้อยเราก็มาเปิดการบล็อกการใช้งานของมันให้มันเก็บรักษาไฟล์เราไว้เหมือนเดิมเนาะมันก็เป็นเหมือนโปรแกรมแช่แข็งนั่นแหละคล้ายๆอ่าก็เดี๋ยวลอง reboot ขึ้นมา ลอง reboot ขึ้นมา เดี๋ยวผมจะลองลบ มันอาจจะไม่ได้รักษาแค่โปรแกรมอย่างเดียวนะ มันรักษาพวกโฟลเดอร์พวกอะไรด้วย ที่มันยังอยู่ในไดรฟ์ C นะเพื่อนๆ เออ เราก็กำหนดได้ เราก็กำหนดได้ว่าว่าเราจะให้มันรักษาไดรฟ์ไหนบ้างนะไดรฟ์ D ไดรฟ์ E อ่าแต่โดยส่วนมากในตัวโปรแกรมมันจะเก็บรักษาพวกไดรฟ์ C ไว้ให้อ่าพอ reboot ขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ ตัวโปรแกรมก็จะเหมือนที่เราไอ้นี้ทีนี้เราจะลบตัวไหนออกมันก็ไม่ได้แล้วนะเพื่อนๆ เราจะไป delete แม้กระทั่ง delete ตัวนี้ออกไป เนี่ยสมมติว่าเรา delete อ่า delete ทิ้งไป อ่า delete ทิ้งไปนะเออพอเรา reboot กลับมาไอ้โฟลเดอร์ตัวนี้มันยังกลับมาเหมือนเดิมนะอ่าพวกนี้อ่ะเดี๋ยวว่าผม delete ออกไปอ่ะเดี๋ยวผม delete ออกไปให้หมดเลยอ่าเดี๋ยวนะ หมดแล้ว อันนี้ผม delete ออกไปเฉยๆนะเพื่อนอ่ะอันนี้ทำให้เพื่อนๆดูเฉยๆอ่ะ restart ขึ้นมา เพราะว่าเราเอ่อเปิดการทำงานของเจ้าตัว Deep Freeze แล้วอ่าแม้กระทั่งโฟลเดอร์หรือไอคอนทั้งหน้า หรือแม้กระทั่งเราจะ uninstall โปรแกรมอะไรก็แล้วแต่มันก็ยังคืนค่ากลับมาให้เราเหมือนเดิมเออรอสักครู่ อ่า เห็นไหมเพื่อนๆ <laughs> พอ restart ขึ้นมาเห็นไหม อ่า เห็นไหมเพื่อนๆ อ่า พอเราแม้แม้กระทั่งเราลบโฟลเดอร์หรือลบไอคอนพวกนี้ออกไป <laughs> มันก็คืนค่ากลับมาให้เราเหมือนเดิม เออ มันก็เป็นโปรแกรมที่ อ่า เหมาะสำหรับ อ่า ลูกค้าที่ อาจจะท่องเน็ต อินเทอร์เน็ต หรือว่า ใช้ เครื่องนึงใช้หลายคน เอ่อ ก็ ก็เอาโปรแกรมตัวนี้ไปติดตั้ง ก็ ก็โอเคอยู่นะเพื่อนๆนะ อ่า สมมติว่าถ้าโดยส่วนมากแต่ก่อนเขาก็จะเป็นร้านพวกร้านอินเทอร์เน็ตอะไร เขาชอบเอาไปใช้กัน นะ หรือใช้ส่วนตัวก็ได้เพื่อนๆ อ่า อ่า ตัวนี้ถ้าเราเผลอไปลบมันก็ยังคืนค่ากลับมาให้เราเหมือนเดิมเห็นไหม ตัวนี้ก็เปิดใช้งานได้เหมือนเดิมเพื่อนๆ นี่ นี่ เห็นไหม ตัว เอช ดี เอส มันก็คืนค่าของเราปกติแม้กระทั่งเรา uninstall ไปแล้วอ่ะ โอเคเนาะ เพื่อนๆน่าจะทำ ตามได้นะ ก็คือไปดาวน์โหลดโปรแกรมตัวนี้ขึ้นมา ติดตั้งอะไรให้เรียบร้อย แล้วก็ใส่คีย์เน็กๆๆไปง่ายๆเนี่ยเพื่อนๆ มันก็จะได้ไอคอนตัว อ่า หมีขาวตรงนี้ขึ้นมานี่เห็นไหม ตัวนี้มัน ถ้ามันเปิดใช้งานอยู่ มันจะไม่กากบาทสีแดง ก็ แค่นี้เองกดแล้วก็กด shift แล้วก็ double click อ่า มันคลิกแล้วก็ใส่ password ใส่ password อ่า ถ้าเราจะติดตั้งโปรแกรมอื่นๆ ตัวอื่นๆ หรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วก็ติ๊กมาตรงข้างล่าง แล้วก็ Apply หรือกดโอเค Reboot ขึ้นมารอบนึงติดตั้งอะไรเสร็จให้เรียบร้อย อ่า หรือจะตั้งค่าคินอะไรก็แล้วแต่ให้เรียบร้อยแล้ว พอเราจะมาเปิดใช้งานแล้วก็ พอติดตั้งอะไรเสร็จแล้วก็เราก็มาเปิดใช้งานตัวข้างบน แค่นั้นเองเพื่อนๆ ไม่ได้ยากอะไรเนาะ ก็น่าจะพอเข้าใจเนาะ เผื่อเป็นแนวทางแนวทางหนึ่งให้เพื่อนๆเก็บรักษาข้อมูล หรือว่าตัวซอฟต์แวร์ไว้ให้คงสภาพเหมือนเดิมเนาะเพื่อนๆเนาะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะมานำเสนอแค่นี้ อ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ร้านโจช็อปด้วย อ่ะ เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม
We're rising, we're falling, we'll make it through. We're climbing, we're soaring, a thousand views.